เรามาดูนะครับ หลังจากที่วันนั้นผมได้ถ่ายคลิปที่เป็นหลุมเป็นบ่อตรงนี้ครับ อันโน้นจะเป็นทางไป วัดเวรุวนาราม หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดเวนนะฮะ ส่วนทางนี้ คือไปปากทาง ร้านค้า ป้าแจ๋วนะครับ อ่า อัน อันนั้นก็มีนิดหน่อยนะครับ ก็เรียกว่าไม่นิดแล้วอันนั้นอ่ะ ก็ควรต้องซ่อมแหละ แต่ว่าอันเนี้ยตอนนั้นมันเป็นหลุมใหญ่ อ่า รถวิ่งไปมาเห็นไหมเขาต้องหลบเห็นไหม แล้วถ้าเป็นตอนกลางคืนน่ะ อืม ถ้าเป็นตอนกลางคืนรถวิ่งมามองไม่เห็นทำไง ไอ้รถคนบ้านเราอ่ะ มันโอเค ชินทางอยู่ คุ้นทางอยู่ หลบได้ แล้วคนที่เขาไม่คุ้นทางทำไง แล้วหลังจากที่ผมถ่ายมาคือจะบอกว่า นี่คือวิธีการแก้ปัญหา หลุมใช่ไหม อ่า ดูนะ อืม นี่คือวิธีการแก้ปัญหา นะครับ แก้ไขถนนที่ชำรุด ก็คือโดยการเอา กระสอบยางมะตอยมาโยนโยนปิดไว้ อ่าฮะ โอเค ถือว่าเป็นงานที่เรียบร้อยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ถือว่าเป็นแนวหน้าของประเทศไทยเลยทีเดียว คือผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ กับ กับภาพแบบเนี้ย มันยิ่งกว่าคำว่าชุ่ยอะ โคตรชุ่ย อ่า แล้วมาดูหลุมนี้นะฮะ หลุมนี้ก็เคยเป็นหลุมใหญ่มาก่อนนะครับ นี่ แต่ว่าซ่อมไปแล้วก็ด้วยการวิธีเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นอีกแล้ว อ่า บางคนบอก เว้ย นิดหน่อยเอง แค่นี้เอง ใช่ วันเนี้ยมันแค่นี้ แต่ไอ้หลุมที่อันนั้นน่ะ วันนั้นเมื่อก่อนมันก็เป็นแค่เนี้ย นะ เมื่อก่อนมันก็เป็นแค่เมื่อกี้นะ แต่วันเวลาผ่านไปอย่าลืมนะครับ ด้วยน้ำด้วยลมด้วยอากาศนะครับ มันสามารถกัดกร่อนได้นะ ขยายใหญ่ได้ นี่คือวิธีการแก้ปัญหา แก้ไข ถนนชำรุดใช่ไหม ฝากถามคนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ แล้วตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยลายลายเนี่ยแตกลายงาเนี่ย เริ่มแล้ว ใกล้จะอยู่ในสภาพนี้แล้วเนี่ย ทำไง อืม ถามว่าทำไงเว้ยก็งบมันไม่พอแค่เนี้ย แล้วงบไปไหนอ่ะ อืม อ่ะกลับมาดูหลุมนี้ต่อ ไม่ต้องมองครับไม่ต้องมอง นี่เห็นไหม คือคุณจะบอกว่าหลุมแค่นี้คำว่าแค่นี้ของคุณอะวันนี้มันแค่นี้แต่ในวันหน้าคุณรู้ไหม มันจะแค่ไหน เพราะดูหลุมเก่าดิ มันก็เคยแค่นี้มาก่อน นะแล้ววันเวลาผ่านไปมันก็จะเป็นขนาดนี้ จนต้องมาปะกันแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย ดูไม่ได้แค่นี้แหละ นะฮะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย นะฮะ เนี่ย แล้วนี่อะไร ยางมะตอยสำเร็จรูป ใช้ไม่หมดด้วย อืม ทำไงอะ ทำไงดี ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับมาซ่อมแซมให้มันดูเรียบร้อยกว่านี้นะฮะ อืม แล้วถึงจะโยนทับโปะโปะโปะนี่ก็ปิดไม่สนิทเนี่ยสนิทที่ไหนเนี่ยเนี่ย รอยลึกขนาดนี้ เออยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน โอเคขอบคุณครับ